ภาษาไทยแค่เข้าใจง่ายเลยครับ วันนี้เรามาดูอักษรกลางกันครับ อักษรกลางคืออักษรที่เสียงไม่ก้องแล้วก็ไม่มีลมครับ ผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง 5 เสียงเลยนะครับ ยกเว้นคำตายที่ไม่มีรูปเอกกับเสียงสามัญนะครับ แรกของเรานะครับกอไก่เสียงเกอตัวที่สองนะครับจอจานเมื่อก่อนเสียงจะเป็นประมาณเจอลิ้นจะแตะที่เพดานอ่อนแต่ปัจจุบันเจอไปแล้วไม่เป็นไรนะครับดอเด็กกับดอชฎาเสียงเดียวกันแต่ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ ต่อมาตอเต่าเสียงเตอเลยครับ แล้วก็ตัวตอประตักครับผม จะเป็นประมาณตอเต่าห่อลิ้นครับไปเป็นเตอครับผม ปัจจุบันกลืนกับตอเต่าเรียบร้อยแล้วนะครับบอใบไม้ขอข้ามไปแป๊บนึงนะครับปอปลาเสียงเปอร์ธรรมดาเลยครับ ตัวสุดท้ายออ่างครับผมเสียงโดนกักอยู่ที่เส้นเสียงนั่นเองครับผม กลับมาที่บอใบไม้กับดอเด็กนะครับ ทุกคนน่าจะงงว่าเบอร์กับเดอเสียงก้องไม่ใช่หรอทำเป็นอักษรกลางใช่ไหมครับ เสียงเมื่อก่อนของเขานะครับจะมีการโดนกักอยู่ที่เส้นเสียงก่อนแล้วค่อยออกเสียงครับผม จะเป็นประมาณเบอร์เดอเลยเป็นอักษรกลางครับ ดอชฎาสร้างขึ้นมาเพื่อล้อกับเสียงดอเด็กเฉยๆครับผม สงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์เลยนะครับ